ก็แม่ค้ามันเห็นแก่ตัว เลยเอาหมูผสมไก่เพื่อลดต้นทุน
ทำไมแม่ค้าทำร้ายลูกค้าแบบนี้เนี่ย
หมูปิ้งไหมจ๊ะ ไม้10 บาทเองจ้า เออนี่คุณก็เพิ่งมาขายของที่นี่เหมือนกันเหรอคะ
ใช่ครับ
ขายเหมือนกันด้วยเนาะ คุณขายไม้ละเท่าไหร่ล่ะคะ
ไม้ละแค่5 บาทนะครับ
ราคาก็ต่างกันด้วย
แล้วนี่คุณขายที่นานแล้วเหรอครับ
อ๋อ ฉันขายที่นี่มาได้หลายปีแล้วค่ะ
แม่ค้าครับ เอาหมูปิ้งสองไม้กับข้าวเหนียว5 บาทครับ
ได้เลยจ้า มาบ่อยนะเราเนี่ย
ครับ อร่อยครับ
นี่จ้ะ
ครับ นี่ครับตังค์
จ้า ขอบใจนะ
ครับ
เฮ้ยน้องไม่สนใจอุดหนุนร้านพี่หน่อยเหรอ
พี่แต่ผมกินเจ้านู้นประจำเลยนะครับ
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้วันหลังก็ได้ลองมาอุดหนุนร้านพี่ดูรับรองอร่อย
แม่ค้าเอาหมูปิ้ง3ไม้ค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียว2ห่อ
จ้า เธอนี่มาซื้อร้านฉันประจำเลยนะ
ธรรมดาแหละหมูปิ้งร้านแม่ค้าอร่อยมากเลยนะ
งั้นวันนี้ฉันแถมให้อีกไม้หนึ่งแล้วกันนะ
เฮ้ยใจดีจังเลยอ่ะขอบคุณมากค่ะ
มีเงินทอนนะ
ค่ะ
สนใจหมูปิ้งโบราณ5 บาทไหมครับ
ยังดีกว่าค่ะ
นี่จ้า
ครับ
เงินทอน ขอบใจนะจ๊ะ
แม่ค้าครับ เอาหมูปิ้งสองไม้แล้วก็ข้าวเหนียว5 บาทครับ
ได้จ้ะโชคดีนะเนี่ยมาทันหมูปิ้งหมดพอดีเลย
ครับ
25 บาทจ้า
นี่ครับ
เอา15นะ
ได้ครับ
นี่เงินทอนจ้ะ
เอ้า
ขอบคุณครับ
ไม่มีหมูปิ้งแล้วเหรอจ๊ะ
จ้า วันพรุ่งนี้ค่อยมาซื้อใหม่นะ
เสียดายจังเลยอ่ะ
หมูปิ้งผสมไก่บดนี่ขายดีจังเนาะ
ฮะ หมูปิ้งผสมไก่เหรอนี่แม่ค้าไม่รู้เหรอฉันน่ะซื้อไปให้แม่กินทุกวันเลยนะแล้วแม่ฉันก็เป็นโรคเกาต์อยู่ถ้ากินไก่เข้าไปเดี๋ยวอาการจะกำเริบแล้วแม่ค้าจะรับผิดชอบไหวไหมเนี่ย
ก็แม่ค้ามันเห็นแก่ตัว เลยเอาหมูผสมไก่เพื่อลดต้นทุน
ทำไมแม่ค้าทำร้ายลูกค้าแบบนี้เนี่ย
ก็วันนั้นอ่ะผมเห็นนะ สั่งหมูตั้ง20 โลและไก่10 โลถ้าไม่เอาผสมจะเอาไปทำอะไรเนอะ
สรุปว่าไงนะเข็มจะเอาหมูกี่โลนะฉันอ่านตัวหนังสือในไลน์ที่เธอส่งมาไม่ค่อยออกอ่ะ
ฉันพิมพ์ว่าเอาหมู20โลเอาไก่10โลอย่าลืมเด็ดขาดเลยนะ
อ๋อได้ได้เดี๋ยวจะส่งไปให้ที่บ้านนะ
จ้า อ๋อ วันก่อนที่ฉันโทรสั่งว่าหมู20โลไก่10โลใช่ไหม ก็แฟนฉันอะเปิดร้านขายข้าวมันไก่อยู่ตรงหน้าปากซอยนี่เองคุณ
จะขายข้าวมันไก่จริงล่ะ
ถ้าคุณสองคนไม่เชื่อนะก็ไปกับฉันเลยร้านอยู่ตรงนี้เองชื่อว่าร้านข้าวมันไก่นายเขียว
ร้านข้าวมันไก่นายเขียว อ๋อนี่เป็นผัวเมียกันเหรอ
ใช่อยู่กินกันมาหลายปีแล้ว
โอ้ยร้านนั้นน่ะฉันทานน่ะไปกินร้านข้าวมันไก่ร้านนั้นทุกวันเลยน้ำจิ้มเขาเด็ดมากเลยนะ
แล้วอย่างนี้ทำไมไม่ไปขายหน้าร้านมันมาขายตรงนี้ทำไม
ก็ตรงเนี้ยทำเลดีคนพลุกพล่านเยอะแถวเนี้ยยิ่งตอนเช้าๆนะคนทำงานอ่ะมาซื้อหมูปิ้งที่นี่เยอะมากเลยคุณ
จริงเหรอ
ก็จริงนะสิถ้าคุณอยากขายหมูปิ้งเยอะๆนะคุณก็ลองปรับเวลาแล้วก็ตื่นเช้าดูรับรองเลยคนมาซื้อร้านหมูปิ้งคุณเยอะแน่ๆ
เออ ก็ว่าอยู่ว่าทำไมเมื่อวานน่ะฉันมาตอน6:30กะจะซื้อหมูปิ้งไปให้แมวที่บ้านกินน่ะ ไม่เห็นพ่อค้ามาก็เลยไม่ได้ซื้อ
เออเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะลองดูแล้วกัน
ฉันเห็นคุณแล้วก็นึกถึงสมัยก่อนเลยนะเมื่อก่อนอ่ะฉันขายหมูปิ้งไม่ได้เลยนะคุณกว่าลูกค้าจะมาติดใจอ่ะต้องหลายเดือนแน่
อืม เหรอคะอดใจหน่อยนะพ่อค้านะ แต่วันนี้เสียดายอ่ะไม่ได้กินหมูปิ้งร้านนี้เลยอ่ะ
เอาไงดีล่ะงั้นคุณก็ไปซื้อหมูปิ้งร้านตรงนู้นไหม
ใช่ครับมาร้านนี้นะครับหมูปิ้งสูตรโบราณไม้ละ5 บาทเองครับ
ไม้ละ5 บาทเหรอคะ
ครับ
อุ้ย มีมันตรงกลางด้วยเหรอคะโอ้ยฉันชอบค่ะงั้นฉันเอา10
ครับ
ไม้เลยค่ะแล้วก็ข้าวเหนียวเหลือเท่านี้เหรอคะ
ใช่ครับ
งั้นเอา4 ถุงเลยค่ะ
ได้เลยครับ
เป็นเท่าไหร่คะ
ทั้งหมด ทั้งหมด70 บาทครับ
70นี่ค่ะ
ครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ อืม หมูปิ้งอร่อยดีนะคะ
เห็นไหมผมบอกแล้วว่าอร่อย
อืม อร่อยอร่อยนึกถึงสมัยเรียนเลย ไปแล้วค่ะเดี๋ยววันหลังอุมาอุดหนุนค่ะ
ครับ ขอบคุณมากนะที่ช่วย